คุณคิดว่าจะมีสักกี่เหตุการณ์ในชีวิต ที่ทำให้คนที่คุณรักยิ้มได้ นี่คือคุณเบญจมาศผู้เป็นแม่ที่เคยรู้สึกเสียใจต่อการกระทำของลูกชาย แต่ในวันนี้เธอได้ให้อภัยอย่างหมดใจ และยินดีกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ชิดๆกันหน่อยนะครับ
ก็คงไม่มีภาพไหนที่คุณเบญจมาศจะดีใจเท่ากับภาพนี้ มีคำกล่าวไว้ว่าช่วงเวลาที่มีความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ
หัวจะหยุดเต้นแล้วค่ะ
วินาทีของชีวิตที่มีอยู่ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราได้ทำทุกวินาทีให้เป็นโอกาสที่มีค่ากับคนที่เรารักแล้วหรือยัง ลมหายใจที่เหลืออยู่ของแม่ อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่ลูกจะได้ตอบแทน คุณล่ะ ใช้ทุกวินาทีของชีวิตตอบแทนพระคุณแม่แล้วหรือยัง